มื้อนี้อากาศร้อนคักสุดๆเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าหน้าดำคักดำแน่ค่ะ
Mm.
ดำคักอีหลี ป๊าดร้อน คัก
I must <laughs> take back the C.
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Saudi Cup F C.
Today very hot
Navi. Yeah.
the weather weather
thirty-two degrees.
สามสิบสองดีกรีนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะทุกคนห้าโมงแลงครึ่ง แต่ว่า
And time is five o'clock.
อากาศร้อนสุดๆเลย ไปค่ะ ไปลุยเก็บบลูเบอรี่กัน ป๊าดร้อนคักร้อนแน่ เอ้ยพ่อใหญ่คือสิ่งแต่ วรคุติ <laughs>
Ja.
นี่ ทุกคนตอนนี้ข่อยก็เก็บพอแล้วนะคะ อ่า ได้บ่เต็มถังดีแล้วค่ะ แต่ว่ามันเมื่อย ฮอยเก่าคนเก็บนะคะ คือเขามาเก็บแล้วเขาก็ย่างผ่ามันก็เป็นฮอยทางนะคะ แล้วก็มันก็เหลือตั้งแต่อ่าอยู่ใต้ข้างล่างข้างบนที่หน่วยใหญ่ๆเขาก็เก็บไปนะคะทุกคน ปีนี้นะคิดว่าคงจะบ่ได้บลูเบอร์รี่หลายดอกค่ะ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวนี้นะคนประเทศโปแลนด์แล้วก็ โรมาเนียนะคะ เขาน่ะออกมาหาเก็บหมากไม้ขายกันนะคะทุกคน ไปค่ะ เราไปหาพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ มาค่ะทุกคนมาเซาเมื่อยพักบ่แม่นพักดอกค่ะ อ่า เก็บแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเลาบอกว่าเลาน่ะมักกินข้าวอยู่ป่าแล้วค่อยกินแซ่บว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยต้อง ห่อข้าวมากินก่อนจะกลับบ้านนะคะ
Mm. Och mycket stora.
อืม
Mm. Better down there, I don't know.
Better maybe.
<clears throat> Du tror det är slut nu?
No, not good.
Nej, långt in här.
หืม <laughs>
Now we have fried rice.
แล้วตอนนี้เรามากินข้าวผัดแล้วค่ะทุกคน มื้อนั้นผัดไปป่าบลูเบอร์รี่อ่าสองมื้อที่แล้วนะคะ มื้อวันอาทิตย์ เรากินกล่องบักใหญ่เบิดเลยค่ะ เต็มกล่องนี่ล่ะ วันนี้เราเลยบอกข่อยผัดข้าวอีก แต่มื้อนี้ใส่หลายอย่าง ใส่อ่าหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ใส่ถั่วนำนะคะ How about your back honey T U F C?
Just now is uh, okay. Back is okay. But I'm pain in my knee because I'm walking two kilometers in the forest. But today I walk very quick.
No pain.
I feel back. But I take painkiller.
อืมพ่อใหญ่เลาว่ามื้อนี้หลังเลาบ่ปวดปานใด แต่ว่าเลาอ่าย่างออกกำลังกายจากนี่นะคะตอนที่ข้อยไปเก็บบลูเบอร์รี่สองกิโลซั่นค่ะทุกคนเลาก็เลยปวดขาจักหน่อย ช่วงนี้เลาก็จะได้ออกกำลังกายย่างนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงที่ข้อยเก็บบลูเบอร์รี่ข้อยก็บอกเลาย่างค่อยย่างไป
Tog det lugnt idag.
อ่า
You don't stress.
อืม มื้อนี้ค่อยเก็บบ่ฟ้าว เพราะว่ามันฟ้าวบ่ได้ มันเป็นบลูเบอร์รี่ อ่ากะง่องกะแง่งนะคะทุกคนคือ เอ่อต้นหนึ่งมันบ่ดกนะคะ เพราะว่าคนเขามาเก็บก่อน
See the car when we come back.
อืม โอเคไปค่ะทุกคนบัดนี้เรากลับบ้าน กลับบ้านไปทำความสะอาดโบแบร์แล้วก็เอาไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ โอเค
Ja,
Nu vi åka
nu är klockan tjugo i åtta.
ชู กิ
Igår vi kom hem tjugo över sju.
อ๋อ
But we, maybe we go later today.
อืม
Senare.
เสียอะไรอืม
I think so.
เพราะว่านั่งพักโดนนะคะทุกคน ถ้าบ่พักก็กลับบ้านก็ใช้เวลาบ่โดนนะคะ ถ้าเรานั่งพักก็อย่างน้อยก็สี่สิบห้าสิบนาทีนะคะ แต่ก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่ากินข้าวป่าแล้วกินแซ่บนะคะ เวลากลับบ้านยามใดบ่กินข้าวนะคะเราก็ไปเบิ่งทีวีแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็ลืมคาวนะคะทุกคนคันอยู่นี่กินข้าวแล้วจั่งกลับบ้าน <laughs> แล้วกินได้หลายนะคะ
<clears throat>
โอเค we go hem.
Ja. I must move up the car so you can go in.
โอเค Så
Mm. Tack så mycket.
Varsågod.
Mm.
Hej då, bye bye.
Bye bye, F C.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนพ่อใหญ่เอากุญแจ ค่ะมื้อนี้ข่อยก็ทำความสะอาดได้แค่สองกล่องนะคะ เบิ่งเวลาแล้วก็อ่าสามทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคนอ่าข่อยคงจะทำความสะอาดบ่เบิดดอกค่ะ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเอาไว้จะเฮ็ดมื้ออื่น ค่ะมื้อนี้ข่อยก็จะมาอัปเดตร้านค้าที่อยู่เมืองไทยนะคะอ่าว่าฮอดไสแล้วอ่ามื้อเช้านี้ก็ลูกไผ่ก็อ่าส่งบิลมาให้นะคะว่าต้องซื้อของเพิ่มนะคะ แล้วข่อยก็เลยบอกให้ลูกไผ่น่ะเอาเงินออกก่อนนะคะ ตอนนี้นะงบก็บานปลาย เออก็ยังบ่ทันได้บานปลายดอกค่ะ เพราะว่าข่อยงบว่างบไว้สองอ่าสามแสนนะคะอ่าแต่ว่าตอนนี้นะปูกระเบื้องยังบ่เสร็จเลยค่ะ ตีเข้าไปสองแสนแล้วค่ะทุกคน ค่าสร้างปูกระเบื้องก็ยังบ่ทันได้จ่ายนะคะอ่าค่าสร้างอยู่ที่ประมาณหมื่นหกนะคะที่ปูกระเบื้องอ่าเหลือนิดเดียวก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วล่ะค่ะ ที่อ่าซื้อของเพิ่มก็เพราะว่าอ่าต้องได้เทปูนเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าต้องเฮ็ดข้างในนะให้สูงกว่าข้างนอกนะคะทุกคน แล้วก็ได้ทุบอ่าอ่าออกเพราะว่าจะเฮ็ดบันไดขึ้นนะคะ คือมันจะสูงนิดนึง แต่ว่าเฮ็ดบันไดขั้นต่ำๆนะคะทุกคนสามสามขั้นนะคะ ก็เลยต้องทุบอ่าแล้วที่นี่ก็ต้องอ่าพอทุบออกเขาก็ต้องอ่าซื้อของใหม่เฮ็ดใหม่จั่งซี้นะคะทุกคน นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ อ่า ลูกไผ่ก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งกะ อ่าปูกระเบื้องยังบ่เสร็จนะคะ แต่ว่าก็ อ่าโอเคนะคะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าข้อยก็บ่มีเงินก้อนพอสิได้เฮ็ดอ่าเทื่อเดียวนะคะ ที่ปากแหลๆนี่ก็คือกินบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนทั้งกินไปทั้งเลือกไปนะคะ ตอนเก็บอยู่ป่าก็ทั้งอ่าเก็บทั้งกินนะคะ ทุกคนสะออนนะคะ มันหวานปีนี้ ปีนี้น่ะอาจจะบ่ได้ซ้ำปีกายนี่นะคะ ทุกคนแต่ว่าก็พยายามที่จะ อ่าวันธรรมดาหลังเลิกงานก็พยายามที่จะให้ได้มื้อละสามกล่องนะคะ อ่าแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์น่ะก็ จะพยายามให้ได้อยู่ที่หกกล่องหรือเจ็ดกล่องนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ แต่ อ่าออเดอร์ก็หลายนะคะ ออเดอร์ก็โทรมาหาพ่อใหญ่อีกแต่ว่าบ่รับนะคะ แต่สี่สิบกว่าคนนี่ก็ยังบอกเพิ่นไปนะคะว่า อ่าอยากให้ได้คนละกล่องนะคะ จนกว่าจะครบอ่าสี่สิบคนนะคะ แล้วจั่งค่อยสิอ่า อ่ารับใหม่นะคะ หมายถึงถ้าอ่าบลูเบอร์รี่นะยังอ่ายังมีอยู่นะคะทุกคน แต่ถ้าบ่มีก็แล้วไปนะคะ ก็อยากได้เงินอยู่นะคะ แต่ว่าบลูเบอร์รี่บ่หลายนะคะ พอมีคนประเทศอื่นนะคะ ที่เขามาเก็บป่าที่ข้อยเคยเก็บนะคะ มื้อนี้ตอนที่พ่อใหญ่ไปย่างเขาก็เห็นรถพ่อใหญ่เขาเลยบ่จอดว่าซั่นค่ะทุกคนข้อยก็ได้ยินแต่เสียงรถผ่านไปนะคะข้อยก็ อ่าบ่ได้ก็บ่รู้นะคะว่าเป็นไผแต่แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าเป็นคนอ่าโปแลนด์ว่าซั่นค่ะทุกคน ปีนี้ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณ สำหรับกำลังใจอันงดงามของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ โอ้ยก็ลืมบอกทุกคนนะคะมื้อ อ่ามื้อเช้านี้พ่อใหญ่ซักอ่าเสื้อ กับซักกางเกงให้ข้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ใส่ชุดนี้อ่าไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วอ่ามื้อเช้านี้ข้อยไปทำงานเราก็เลยอ่าซักให้นะคะ กลับมาก็มาใส่ชุดเก่านะคะ ช่วงนี้นะเราก็จะอ่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หมายถึงอ่าทุกอย่างเราก็จะซอยข้อยนะคะ เมื่อก่อนเราก็จะบ่บ่ซอยเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็มาอ่า ล้างถ้วยล้างชามหรือเฮ็ดอิหยังเล็กๆน้อยๆซอยข้อยนะคะ ก็ถือว่าเราดีขึ้นหลายกว่าเก่านะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย